สวัสดีจ้าพี่น้องตอนนี้เบนอยู่ รถไฟสายสีเขียวนะคะพี่น้องจุลง ไปโกลเด้นไมล์ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นช่วงเวลา5 โมงแลงคนจะหลายพี่น้อง เสียงดังบ่ได้เพราะว่าอยู่บนรถไฟเกรงใจเขา ช่วงวินาทีนี้คนก็หลายพี่น้องเพราะว่าคนเป็นช่วง คนออกไปข้างนอกกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดพี่น้อง ปกติเบนจะบ่ออกวันหยุด เพราะว่าเป็นวันต้องอยู่กับครอบครัวพี่น้องแต่ว่าพอดีมื้อนี้เบนจะไปเฮ็ดธุระ สิไปหาเพื่อนขอนแก่นพร้อมเพราะว่าเมื่อวานรับปากเราว่าสิไปหาเราไปกินข้าวกับเราบ่ได้ไปนะพี่น้องก็เลยสิไปมื้อนี้ ถึงเวลานี้คนก็สิหลายจักหน่อยพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ช่วงเวลา5 โมงแลงพี่น้องเป็นช่วงวันหยุดนำคนจะหลายจักหน่อย เดี๋ยวเราไปกินข้าวแลงกันนำเผิ้งขอนแก่นอยู่โกลเด้นไมล์เนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะพี่น้องตามเบนมาเบนสิพาไปเบิ่งบรรยากาศว่าโกลเด้นไมล์ช่วงวินาทีนี้เป็นจั่งใด โควิดมาโกลเด้นไมล์เป็นแบบไหนแบบใดเงียบบ่คึกคื้นคือเหมือนเมื่อก่อนบ่ มีหยังแหน่เบนสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบางช่วงบางตอนถ้า ช่วงใดที่แบบว่ามันมีเสียงเพลงเสียงหยังเบนก็ต้องขออนุญาตตัดเสียงออกนะคะพี่น้องก็จะเป็นแบบบ่มีเสียงเป็นช่วงๆล่ะค่ะพี่น้องถ้าไปเจอร้านใดที่เพิ่นเปิดเพลงเนาะค่ะเพราะว่ามันสิผิดลิขสิทธิ์นะพี่น้องนะ เบนก็ต้องขออนุญาต เอาเสียงออกนะคะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะพี่น้องมาตามกันเบนไปอุดรเบนอุดรไปโกลเด้นไมล์กันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปกินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้องโอเคค่ะ ค่ะมาถึงแล้วค่ะมาถึงไอ้โกลเด้นไมล์แล้วมาถึงร้านเพิ่นขอนแก่นแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นขอนแก่นก็ยากอยู่เดี๋ยวเฮาค่อยขึ้นมาเป็นสิพาไปเบิ่งบรรยากาศสิงคโปร์เนาะว่า ตอนนี้ช่วงโควิดเขาเปิดประเทศแล้วว่าสิงคโปร์คือคืนคือเก่าบ่หรือว่ายังเงียบอยู่เดี๋ยวเป็นสิพาไปเบิ่งนะคะ ค่ะตามเป็นมาเลยค่ะ Say hello เลยค่ะคุณพึ่งค่ะ <laughs> ค่ะอันนี้ก็จะเป็นชั้น2โกลเด้นไมล์นะคะเป็นแถบร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านขายส้มตำอย่างนี้สิพี่น้อง ค่ะ นี่ก็จะเป็นชั้น2นี่ค่ะพี่น้อง ตามเป็นมาเป็นภาพไปเบิ่งบรรยากาศโกลเด้นไมล์พี่น้อง ถ้าเป็นช่วงไหนที่บ่มีที่มีเสียงเพลงนะพี่น้องเนาะเป็นก็จะเอาเสียงออกนะคะพี่น้องเพราะว่ามันจะผิดลิขสิทธิ์นะพี่น้องนะ เพราะว่าช่วงยามแลงมาบางร้านเพิ่นก็สิเปิดเสียงเพลงนะคะพี่น้อง ค่ะ อันนี้สิเป็นเพื่อนไทยนะคะพี่น้องขายผัก เดี๋ยวมื้อหน้าเป็นสิมาไทยให้เบิ่งว่าข้างในโกเพื่อนไทยมีผักหยังเพราะว่าผักหลายพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งนะคะพี่น้อง ส่วนคิวที่เห็นยาวๆนี่มันบ่เป็นคิวอย่างนี้พี่น้องคิวร้านหมูกระทะค่ะหมูกระทะนิวอุดรพี่น้อง บรรยากาศนะคะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันศุกร์นะพี่น้องบรรยากาศก็สิคึกคืนนะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะก็คือเป็นร้านหมูกระทะนะคะพี่น้อง คนกับสีเขาคิ้วยาวอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง โกลเด้นไม้ วันนี้เป็นวันศุกร์บรรยากาศกับสิคึกคืนอันนี้ก็สิคิ้วยาวไปเลยพี่น้องเพราะว่า เป็นวันรอคิวกินหมูกระทะนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของไหวพี่น้อง นี่ก็สิเป็นร้านขายยาเพื่อนไทยนะพี่น้องเนาะ ร้านขายยาจ้ะ มื้อนี้วันศุกร์บรรยากาศก็คึกคืนพี่น้อง อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ยังสิเป็นซอยที่เฮ็ดร้านซอยร้านเสริมสวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง นะคะบรรยากาศ อันนี้ก็สิเป็นซอยขายเนื้อพี่น้อง หรือว่าเป็นไงซอยกลางนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้โกลเด้นไม้ก็สิเปลี่ยนแปลงไปหลายพี่น้อง ช่วงนี้เบนอาจจะต้องปิดเสียงนะคะพี่น้องเพราะว่าสิมีเสียงเพลงอันไหนที่มีเสียงเพลงเบนสิขอเอาเสียงออกนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร ค่ะข้างบนนั้นก็จะเป็นชั้น2อันนั้นก็จะเป็นชั้น3นะคะพี่น้อง นี่เมื่อก่อนเป็นคาราโอเกะตอนนี้เพิ่นก็สามารถเปลี่ยนเป็นร้านขายผัก ถ้าโซนนี้จะเป็นร้านน้องไผ่นะคะพี่น้อง ร้านน้องไผ่ ตอนนี้เพิ่นก็สิมาเฮ็ดเป็นร้านขายผักนะคะพี่น้อง ร้านน้องไข่คนก็หลายที่เก่าพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวเบนสิพาขึ้นไปชั้น2นะคะพี่น้อง แต่ว่าเบนสิขอเอาเสียงออกนะคะพี่น้อง เบนสิขอเอาเสียงออก ช่วงจังหวะใดถ้ามีเสียงเพลงต้องเอาจังหวะนั้นออกนะพี่น้องต้องออก พาไปเบิง อันนี้ก็จะเป็นร้านเบียร์ไทยนะคะพี่น้อง เบียร์ไทยที่ขายก๋วยเตี๋ยว เป็นร้านอาหารพี่น้องของกินหลายเพียบนี่เนี่ย อาหารก็สิรสชาติแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าเป็นสิพามากินร้านนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าร้านนี้กับข้าวแซ่บพี่น้องอาหารก็หลาย นี่ค่ะ บรรยากาศร้าน นะคะพี่น้อง ไปเป็นสิพาขึ้นไปเบิ่งชั้นสองนะพี่น้องเนาะ สิไปเบิ่งชั้นสองว่า สิเป็นแบบใดมื้อนี้วันศุกร์คึกคืนพี่น้อง ค่ะ ผู้ใดอยากเข้ามาทำงานกะ เข้ามาได้เลยเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาเปิดประเทศแล้วผู้ใดอยากเข้ามาเที่ยวก็เข้ามาเที่ยวมาหาแฟนหาหยังก็เข้ามาได้เลยนะคะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เขาเปิดประเทศแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเข้ามาเฮ็ดงานสิงคโปร์ มาเปิดเราเปิดเปียกกับเขามาได้เลยนะคะพี่น้องเพราะว่าเขาเปิดประเทศแล้ว เขามาได้บ่ต้องมีนายหน้าบ่ต้องมีหยังดอกพี่น้องเพราะว่า นั่งเครื่องเขามา หรือว่าผู้ใดอยากสิเขามาบ่เป็นก็คอมเมนต์มาหาเป็นเดี๋ยว เป็นจะมาฝากกับเจ้าของร้านให้นะพี่น้องนะ เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดประเทศแล้ว เพราะว่าค่าเงินของเขานี่1 เหรียญจะแลกได้อยู่24 บาทของประเทศไทยเฮาพี่น้องค่าเงิน มันครึ่งต่อครึ่งนะพี่น้อง ใครอยากเข้ามาเฮ็ดงานมาหยังกะเข้ามาได้แล้ว หรือคันบ่มีร้านลงกะ คอมเมนต์มาเดี๋ยวเป็นไปฝากให้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะไป เป็นภาพไปเบิ่งชั้นสอง อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองไม่เอาเสียงออกนะคะพี่น้อง นี่สิเป็นบรรยากาศชั้นสอง ฮัลโหลสวัสดีค่ะ นี่ มื้อนี้ข้อว่าแหงอีกบ่ ข้อแหงอีกบ่มื้อเนี่ย แหงอีกอันไม่ไทยช่อง YouTube แล้วก็สิไปกินข้าว กินร้านได้เพิ่งไปบ่ เอาแอมมาบ่ อ่ะปิด
Three steps of the revival method that will help you.
บรรยากาศร้านอาหารอุ้ยพี่ถิง <laughs> พี่ถิงคนงาม นี่ค่ะสิเป็นบรรยากาศชั้นสองพี่น้อง ยังกับว่าเหมือนเดิมแล้วนะพี่น้องนะมื้อนี้วันศุกร์ บรรยากาศคึกคืนค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเงียบแล้วพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง คิวหมูกระทะกันยังคนหลายที่เก่าพี่น้องนี่คือบรรยากาศของชั้นหนึ่งนะคะพี่น้อง นี่ค่ะบรรยากาศชั้นหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เพื่อนไทยก็ยังอยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นเมื่อสมัย6-7 ปีที่แล้วนี่ วันศุกร์แบบนี้คนสิหลายพี่น้องย่างต่ำกันเลยตอนนี้ไม่ได้เหมือนเก่านะ ไอโอเล่ไปไส อ๋อจ้าจ้า ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ พอเดี๋ยว นี่ค่ะสั้น3ตอนนี้ก็ว่าเป็นคาราโอเกะหลายนะพี่น้อง เดี๋ยว สักพักเป็นสิพาไปย่างเบิ่งสั่งสาวนะพี่น้องเด้อ สิมีคนมาเปิดร้านหมูกระทะแบบบุฟเฟ่ต์นะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า